สวัสดีครับ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือน เป็นคำทำนายสำหรับดวง สิบสอง นักษัตร หรือว่าดวงปีเกิดที่เข้าใจง่าย ดูได้ไม่ยุ่งยาก เพราะทุกคนก็น่าจะทราบปีเกิดของตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเกิดปีอะไร พศไหน เทียบเป็นปีนักษัตรได้นักษัตรอะไร หรือใครที่ยังไม่ทราบจริงๆ ว่าตัวเองเกิดนักษัตรไหน ระหว่างปีชวดไปจนถึงปีกุน ก็ส่งปีพศที่ตนเองเกิดมาใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ และสำหรับดวงประจำเดือนนี้ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาล เดือนนี้ยังเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในดวงชะตานะครับ เพราะเป็นจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว และจะต่อเนื่องไปจนถึงปลายปี ก็เป็นรอบของการเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ เพื่อเข้าสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ในปีหน้าครับ ระยะนี้ถ้าพื้นดวงใครดีหน่อยก็จะดีไปเลยนะครับ ดวงจะดีแบบปิดหูปิดตา ทำอะไรก็โชคดีเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิต สิ่งที่คิดที่หวังไว้จะกลายเป็นจริง อะไรที่ยังไม่เกิดมันก็จะได้เกิดขึ้นครับ เหมือนเป็นการทิ้งท้ายทิ้งทวน แต่ก็ต้องระวังในบางดวง อาจจะมีจุดหักเหกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้านะครับ เผื่อมันเกิดขึ้นจะได้ตั้งรับได้ทันในระยะสามเดือนที่เหลือของปีนี้ครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลเกินไปครับ เพราะในภาพรวมดวงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับเรื่องเลวร้าย เรื่องแย่ มีบ้างเล็กน้อยเท่านั้น และไม่หนักหนาอะไรครับ ถ้ามันเกิดขึ้นมา ก็แก้ไขหาทางออกได้ไม่ยาก เอาละครับ ต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาในเดือนนี้กัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไร สิ่งใดที่ต้องระวัง สำหรับวางแผนการใช้ชีวิต เพื่อความไม่ประมาท ลดความผิดพลาดในชีวิตลง ไม่มากก็น้อย และที่สำคัญ ดูดวงอย่างมีสตินะครับ มีเหตุมีผล สิ่งใดดีก็นำไปปรับใช้ สิ่งใดไม่ดีก็มองข้ามไป เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ดีๆไปใช้กับชีวิตครับ เท่านี้คลิปนี้ก็มีประโยชน์มหาศาลแล้วครับ เราไปดูรายละเอียดดวงในเดือนนี้กันครับ ในด้านภาพรวมดวงชะตาเดือนนี้ ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องดีที่จะเกิดขึ้น และบางเหตุการณ์ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องดีๆกันก่อน เพื่อเรียกกำลังใจกันครับ ต้องบอกว่าดวงชะตาที่ดีและโดดเด่นมากที่สุดในบรรดาดวงด้านอื่นๆ จะเป็นเรื่องการเงินเป็นหลักครับ ที่เดือนนี้ดวงดีมาก เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องทรัพย์สิน สิ่งของ การได้มาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน ได้เกินความคาดหมาย หรือได้ง่าย ได้เร็ว ไม่ต้องรอนาน จะเรียกว่าเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ดวงการเงินจะอยู่ในจุดที่ดวงเป็นขาขึ้น มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดสามเดือนที่เหลือจนถึงปลายปีครับ นับจากจุดนี้เงินทองก็จะเริ่มไหลมาเทมา พัดผ่านมาทางคุณมากขึ้นครับ หลังจากที่มันอัดอั้นมานาน ปล่อยให้รอเก้อมาหลายรอบแล้ว หรือว่าล่าช้าหมดหวัง แต่เมื่อเข้าสู่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับ เงินทองที่หวังไว้จะเข้ามาเร็วขึ้น มีโอกาสเป็นจริง ได้ง่าย ได้เร็ว เกินความคาดหมาย ซึ่งการได้มาของเงินทองก็จะแตกต่างกันไปตามดวงของแต่ละคนนะครับ รูปแบบการได้มามันอาจจะแตกต่างไม่เหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่อาจจะเจาะจงได้ว่ามันจะเป็นไปในทางไหนบ้าง แต่อะไรที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป มันจะย้อนกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้ครับ แต่ที่บอกได้คร่าวๆว่ามันจะเกิดขึ้นในลักษณะไหนบ้าง ก็อาจจะเป็นเงินก้อนจากการลงทุนลงแรง จากการกระทำที่ทำลงไปก่อนหน้านี้ครับ อย่างบางคนลงทุนทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมนะครับ หากก่อนหน้านี้มันเงียบเหงา จะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่ แต่มาระยะนี้มันจะเริ่มกลับมามีรายได้เข้ามาบ้างแล้วนะครับ และจะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีครับ ถ้าฟลุกๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะได้จับเงินก้อนใหญ่ จับเงินล้านกันแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนบอกว่าเงินล้านจับมาจนชินแล้ว อยากได้หลักหลายๆสิบล้านมีโอกาสไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดครับ ช่วงนี้ หรือใครที่ไปร่วมหุ้นลงทุน ก็มีโอกาสจะได้ผลกำไรกลับมาดีขึ้นตามลำดับครับ หรือใครจะเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นทุน อย่างบางคนอยากขายที่ดิน ขายอสังหา บ้านอาคาร เพราะอยากจะได้เงินก้อน ดวงก็ครอบคลุมถึงด้านนี้ด้วยเช่นกันครับ ที่มีโอกาสจะขายได้ ขายง่าย ขายเร็ว ไม่ต้องรอนานครับ ลักษณะเหล่านี้จะเกิดจากการกระทำ แล้วจึงจะได้มาซึ่งเงินทอง มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับ แต่ว่าลักษณะต่อมาก็จะเป็นการได้มาซึ่งทรัพย์สิน เงินทอง ทรัพย์สมบัติ มาจากการที่มีคนหยิบยื่นให้ แบบนี้ก็สบายหน่อยครับ โชคดีด้วย เพราะได้มาแบบไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมาก ซึ่งบางคนก็มีบุญได้รับมรดกตกทอด จากบรรพบุรุษ พ่อแม่ ได้รับโอนทรัพย์สิน หรือว่าธุรกิจมาเป็นของตนเอง ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหน่อยครับ แต่ก็เกิดขึ้นได้กับดวงชะตาในบางคนนะครับ ส่วนลักษณะต่อมาก็จะเป็นการได้มาของของชิ้นใหญ่ ประเภทอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่อยู่อาศัย อาคาร จะได้โดยง่ายจากความช่วยเหลือของบุคคลอื่นครับ ให้คุณได้มีบ้านสมใจ รวมถึงรถยนต์พาหนะด้วยนะครับ ที่ดวงมีโอกาสจะได้ไม่เกินปลายปีนี้ครับ ในภาพรวมดวงการเงินจากเดือนนี้เป็นต้นไป จึงเป็นจุดที่การเงินกำลังจะก้าวหน้า พลิกฟื้น ดีขึ้นตามลำดับ เงินทองจะมีเข้ามาดีขึ้น หมุนเงินได้คล่องมือ ใช้จ่ายไม่ติดขัด ฐานะมั่นคงขึ้น มีความสุขกายสบายใจขึ้น หลังจากที่อึดอัดเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องหนี้สินมานาน ก็ถึงเวลาที่จะได้หายใจหายคอได้โล่งขึ้นครับ กลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าอาจจะได้ไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันทุกคนครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน ฝากไว้เป็นแนวทางว่ามันมีโอกาสจะได้จากลักษณะเหล่านี้ครับ หรือว่าอาจจะได้นอกเหนือจากนี้ก็ได้ครับ ก็ตามแต่ดวงของแต่ละคนครับ แต่มองในภาพรวมคือดีครับ คุณมีสิทธิ์จะได้อะไรมาสักอย่าง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ไม่มากก็น้อยครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป จนถึงปลายปี หรือว่าประมาณอีกสามเดือนที่เหลือจากนี้ครับ เรามาดูดวงทางด้านการงานกันต่อครับ ระยะนี้การทำงานต่างๆก็ยังเป็นไปด้วยดีครับ ไม่ว่าจะทำงานด้านใดก็ตาม ทั้งงานประจำ ทำธุรกิจ อาชีพอิสระ ดวงการงานยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีเหตุร้ายอะไรกระทันหันครับ ที่ทำให้การงานเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยเป็นมา ยังอยู่ในช่วงของความก้าวหน้า เติบโต รุ่งเรือง ถึงแม้บางช่วงบางขณะอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ก็เป็นปัญหาเล็กน้อยครับ แค่ชั่วครั้งชั่วคราว ถึงเวลาก็หมดไปเอง เพียงแต่บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกรำคาญ ว้าวุ่นใจอยู่บ้าง แต่เมื่อเหตุการณ์สงบลง ก็ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าห่วงไม่ใช่เรื่องการทำงานครับ แต่จะเป็นเรื่องคนที่ทำงานด้วยมากกว่าที่น่าห่วงครับ เพราะระยะนี้ต้องระวังคนประเภทงี่เง่า พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็พวกชอบแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ชอบอิจฉาริษยากัน หน้าไหว้หลังหลอก ระยะนี้คุณอาจจะเจอคนประเภทนี้อยู่บ่อยๆครับ ทางที่ดีก็พยายามเลี่ยงให้ห่าง เพราะอาจจะนำเรื่องเดือดร้อน ทำให้วุ่นวายใจได้ เสียสมาธิทำงาน ก็อย่าไปใส่ใจคนเหล่านี้ให้มากครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้เอง แต่เราก็อย่าเป็นซะเองนะครับ แบบนี้ก็ไม่ควร อุตส่าห์เตือนให้ระวัง แต่กลับเป็นซะเอง ก็อย่าไปทำแบบนี้เลยครับ มันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลย มีแต่จะเสียกับเสีย ถ้าไม่นับเรื่องนี้แล้ว ดวงการงานก็คือดีมากครับ ดวงกำลังรุ่ง มีโอกาสก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ใครหวังเรื่องการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนขึ้น เร็วๆนี้คุณมีโอกาสอย่างแน่นอนครับ ไม่ตำแหน่งใดก็ตำแหน่งหนึ่งครับ ฝากเตือนอีกสักเรื่องก่อนจบคลิปนี้ครับ นอกจากคนในที่ทำงานที่ต้องระวังแล้ว ในด้านความรัก ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม ก็ต้องระวังไม่แพ้กันครับ ซึ่งเพศตรงข้ามส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงคู่ครองคนรักเป็นส่วนใหญ่ครับ ที่ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องการทะเลาะ ถกเถียงกัน ผิดใจกัน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่อาจจะเป็นเรื่องในครอบครัว เครือญาติพี่น้องซะมากกว่าครับ ที่มีเหตุให้ต้องทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกัน ความรักความสัมพันธ์แย่ลง อาจจะต้องใช้เวลานาน กว่าจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยครับ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี อย่าปล่อยให้มันเตลิดเกินไป พยายามใช้เหตุผลพูดคุย หาข้อยุติร่วมกัน อย่าปล่อยให้ปัญหามันเนิ่นนาน มีอะไรก็ต้องรีบเคลียร์กันโดยเร็วครับ ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์ยืนยาว ก็ขอฝากทิ้งท้ายสำหรับในคลิปนี้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ